สวัสดีครับ มาพบกับเป้เอเช่นเคยครับหจก.ปรีชาเจริญยนต์ศรีสะเกษเก้าเก้า สาขาที่สองนะครับ วันนี้ผมมีรถมาแนะนำหนึ่งคันครับ เป็น Ford Ranger XL Plus ปี สองพันสิบเก้า ครับผม มาดูกันเลยครับว่าตัวปี สองพันสิบเก้า เขาก็จะให้กระจังหน้าเป็นโฉมใหม่มาแล้วครับ มาดูด้านข้างครับ คันนี้ผมเปลี่ยนยาง เอ ที Sumax ให้ใหม่สี่เส้น แกะกล่องเลยนะครับ เป็นดอก เอ ที
Wow.
มาดูภายในของปี สองพันสิบเก้า ครับ เขาให้ออปชันอะไรมาบ้าง ครับผมตัว XL Plus เป็นโมเดลของปี สองพันสิบเก้า ที่เห็นโดดเด่นมาเลยก็คือ จะให้มัลติฟังก์ชันในพวงมาลัยมาให้เลย ไม่เหมือน XL Plus โฉมเก่านะครับ เนี่ย แล้วก็ รูปทรงวิทยุเครื่องเล่นก็ดีไซน์ใหม่ ให้ ยู เอส บี เพิ่มมา ให้ power outlet สิบสอง โวลต์เพิ่มมาครับ ครับผม รถคันนี้วิ่งเพียง เก้าหมื่นหกร้อย กิโลเท่านั้นเองครับ เนี่ย เก้าหมื่นหกร้อย ผมขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะครับ ลูกค้า รถใหม่ๆแบบนี้ ปีใหม่ๆแบบนี้ ได้ยางใหม่สี่เส้นแบบนี้ พิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวมีคันอื่นจะมาแนะนำหรือว่าคลิปต่อๆไปโปรดติดตามด้วยนะครับ ลูกค้าขอบคุณครับ